ขอเอาเก้าอี้ออกช่วยกันกดด้วยนะทุกคน
โหแล้วสภาพผมอะ
ห้ามเม็ดนะ ห้ามเม็ดนะอาจจะอยู่ข้างหน้าก็ได้
ไม่
อ้าว
เอาขึ้นอีกแล้วเอาเสียงขึ้นอีกหน่อย
เอายังไม่มา
อุ้ยติดต่อคลิปปะให้เห็นเราที่ไหน
ทุกคนช่วยกดตะกร้าด้วยนะคะจะถึงแล้วจะถึงท่อนละ ปลาหอมไหม
กระชูกระชูไม่ทันตั้งตัว ยิ่งทำหน้าตายิ่งดูน่ากลัวเธอเปิดอย่างนี้ฉันใจเต้นรัว คิดดีไม่ได้ ไม่ได้ คิดดีไม่ได้ ไม่ได้ ใจสั่นไปที่วันดึกดึกมากันวันไม่ได้ถึงชอบมาดึกดึกคิดดีไม่ได้ และคิดเธอทำอะไรทำอะไรทำ
อ้าว
เธอเล่นแบบนี้จะให้ฉันคิดยังไง
เว้ย อ๋ออะไรเนี่ย อ้าวหุย
เฮ้ย
เฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย
เฮ้ยไลฟ์ผมเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรเป็นไร
แล้วผมก็ตกลงมันจะแบนปะเนี่ย
เออทุกคนมันจะเป็นไหมเนี่ย
ไลฟ์ของทุกคนไม่ ยก
แต่ว่าเราเนี่ยไม่ทำอะไรไม่ดีทุกคน
ถูกยกเลิกในภูมิภาค
โดนให้มา ระวังปิว โดนแบรนด์ไหมนี่คืออะไรอ่ะ
ติดลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์เพลงเหรอ
เวลาเปิดออกตั้งบ่อยนะทุกคนแต่ไม่เป็นไร
ปกติครับปกติครับ
ดูก่อนดูก่อนอ๋อเปิดดิครับเปิดดิอ๋อ
แล้วผมต้องกดตกลงถ้าผมกดตกลงมันจะไลฟ์มันจะดับไหม
ก็ตกลง
เพราะตอนนี้มัน
ไม่เขาบอกว่าในบางภูมิภาค
อ๋อในบางภูมิภาค แง่
เฮ้ยน้อยอะทุกคนช่วยกันกดหน่อยได้ไหม
เฮ้ยผมก็ไม่กล้ากดตกลงผมกดตกลงได้ไหม I love TikTok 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 I love TikTok
I love TikTok ครับทุก คน ช่วยกันเมนว่า I love TikTok นะครับทุกคน
เลิกเต้น
เออเลิกเต้นแล้วห้ามเต้นแล้วในนี้ ชีวิตคนเรา
I love TikTok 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 ผมกดตกลงได้ไหม ไม่ได้เลยนะ
จริงเหรอได้สิ อะไรเนี่ยแต่หมายว่าเนื้อหาที่มีการอะไรไม่ใช่ทำเลย อ๋อ
จะเป็นไอ้นี่หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน ทุกคนแค่นี้นะ แต่ว่ายอดตอนนี้ถึงไหนแล้วเราสนยอดก่อนตอนนี้ ถึงไหม
อีก15สุดท้ายเขาบอกมาหลังบ้านบอกมา15สุดท้ายแล้วคือตอนนี้ผมกดตกลงได้ไหมเพราะตอนนี้มันบังหน้าจอผม
ใช่ครับทุกคน
แล้วมึงนะผมถ่ายให้หลังบ้านก่อน ผมไม่กล้ากดตกลงถ้ากดตกลงมันจะแบนผมไหม
ตอนนี้ทุกคนมองเห็นหน้าพวกเราปะ
แต่ทุกคนน่าจะเห็นหน้าพวกเราอยู่แต่เราไม่เห็นหน้า เราไม่เห็นคอมเมนต์
แต่เราไม่เห็นหน้า
I love TikTok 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 I love TikTok
กดได้ครับมองเห็นเนาะขอบคุณครับ
ถ้ากดแล้วมันจะดับปะ
ไม่ดับหรอกมั้งไม่รู้เหมือนกัน มี panic ละ ตอนนี้เริ่มละ ยาสีฟันอันนี้ของใครคะ
อ๋อพูดได้ครับ ผม
ตกลงไปเลยยามาแล้วอุ้ย
เฮ้ ย
อุ้ย
เสียงเลิกเต้นเลิกเต้นเลิกเต้น
อุ้ยไม่เต้นแล้วไม่เต้นแล้วไม่เต้นแล้วน่ากลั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 ว
อ๋อเขาบอกว่าอ๋อ
ทุกคนครับ
ค่อยว่ากัน
ทุกคนครับขอแค่อีกเท่าไหร่
อันนี้หลังบ้านบอกว่าอีกแค่15สุดท้ายเองอีก15ออเดอร์สุดท้าย
15ออเดอร์สุดท้ายอุ้ยอย่าบีบพุงเขาสิเขานั่งปุ๊บแล้วปิ้นเลย
ออเดอร์สุดท้าย
เป็นชั้นเลย หิวไหมคะ
ทุกคนแล้วตอนนี้ก็เหลืออีกเวลาอีกแค่10นาทีสุดท้ายนะ แล้วพวกผมจะไปแล้วขออีก15ออเดอร์สุดท้ายได้ไหมครับแล้วอย่าลืมกดยืนยันด้วยนะ
ใช่ ทุกคนครับกดตะกร้าแล้วอย่าลืมกดยืนยันด้วยนะครับผมไม่งั้นทุกคนจะไม่ได้ยาสีฟันดีๆไปใช้นะ
เขาบอกว่าเอ็นดูเป็นชั้นๆ
เอ็นดูไปเลย <laughs> พูดถึงสินค้าด้วยค่ะเอาพูดถึงสินค้านี่ไง
ง่าย
สั่งซื้อขอบคุณนะครับ
แล้ว ทุกคนดร.คีท
ใช่
ทุกคนจะแบบว่าทุกคนที่มีปัญหากินปากคราบเหลืองชานมกาแฟ หรือแบบน้ำลายบูดตอนเช้าเนี่ย
ใช
ขอแนะนำดร.คิดเลย
่ ถูกต้อง
เพราะว่ามีฟลูออไรด์ถึง 1,500 ppm เลย
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือสามารถใช้ได้ตั้งแต่อายุ6ขวบขึ้นไปเลยนะครับ
ขวบขึ้นไปเลยครับได้ทั้งทุกเพศเลย
ใช่ตื่นเช้ามาเนี่ยใครน้ำลายบงน้ำลายบูดเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องนี้แล้วเพราะว่า
ใช่
ดร.คิสเนี่ยเขาดีจริงๆนะครับผมตื่นเช้ามาจุ๊บแฟนได้สบายๆเลย
ต้อง
เราเขาได้ยังไงห้ามจุ๊บห้ามเปิดเพลง <laughs> โอเคห้ามจุ๊บห้ามเปิดเพลงนะเขาบอก
ไม่เจอไม่ทำแล้ว
ไม่ทำแล้วกลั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 วไม่ทำละ
กลัวกลัวกลัวอ่ะกอดกันอย่างเดียวพอ
กอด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 แค่กอดก็อุ่นใจแล้ว <laughs> เดี๋ยว
น่ะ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 
ทุกคนท้องร้องอ่ะ
<laughs>
<laughs> หิวอ่ะทุกคนกดกันยังทุกคนรีบกดกันหน่อยได้ไหมครับผม ช่วยสนับสนุนให้น้องก้าไปกินข้าวได้ไหมครับผม
นับหนุนน้อง
หนุนให้น้องก้าวันนี้ก้าไปกินข้าวมื้อเดียวเอง กดราคาเธอคุณนะครับทุกคัน
ขอบคุณนะคร บอุ้ยคนกดใจแสนล้าน
อุ้ย 15 ล้าน
ขอบคุณนะครับ
15 ล้านขอบคุณนะครับครบยังครบยังแล้วน้องก้าตะกร้าไหนลูก
ตะกร้าที่ผมปักหมุดได้เลยคือตะกร้า2ครับ
เอาน้องก้านะ
ใช่ครับน้องกล้า
น้องก้าก็คืออยู่ในตะกร้านี้แหละครับทุกคน ทุกคนกดไปทุกคนก็จะได้เห็นก้าไปด้วย
ใช่
ไลฟ์มันอันดับหนึ่งปึ้ง แป๊บนึงนะเดี๋ยวต้องเลี้ยงน้องเยอะๆขอบคุณ
ต้องให้กล้าเลี้ยงผมนะผมอยากอ้วนเหมือนกล้าบ้าง
หุยบูลลี่เหรอ อ้วนมันไม่น่ารักตรงไหน อ้วนแต่ฟันสะอาดนะ
เห็นไหมกล้าติดดมยาสีฟันของเขา
โป๊ะ
หอมมากอ่ะหอมจริงๆทุกคนมันหอมมากๆอ่ะ
ใช่
ผมชอบกลิ่นเนี้ย
เดี๋ยวเขาเรียกว่าไงนะเดี๋ยวกล้าไปเปลียงฟันไปเปียงวะ
ไปเปียงวะไม่เปียงฟันวะ
ไปแปรงฟันอีกรอบนึงเพราะว่ากล้าจะไปกินข้าวแปรงฟันจะได้สุขภาพฟันดีนี่โอ้ยอย่าจับ ฉัน
เป็นอะไรนะอันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะครีบ
ครีบ
ครีบ
ครีบ <laughs> ไหนอะไรมาแล้วกันบ่อยๆครับได้ครับผม ได้เลยทุกคนก็ไม่ถ้าทุกคนอยากดูไลฟ์บ่อยๆเนี่ยทุกคนก็ต้องฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับทั้งช่องทาง TikTok แล้วก็ช่องทางอจอ
แล้วก็ อจอ
ใช่ อาเจียน
TikTok น้องกล้าชื่ออะไร
TikTok กล้าชื่อกล้าย่านะคะเหมือนชื่อ IG เลยนะครับ KLAYAH 3 ตัวครับ
ชื่ออจอนะครับชื่ออจอชื่ออจอนะครับ
อจอะไรอ๋อมันฮะ อ้าวนี่พูดเหรอ
ใช่
อ้าวว้าวตายแล้วตายแล้วพูดผิด
ใช่
I love TikTok ครับผม
ทุกคนให้ถึง 1,000 บ้านได้ไหม 1,000 ออเดอร์ได้ไหมตอน่นี้850ออเดอร์อีกแค่150เอง
ใช ให้ทุกคนอีกแค่150นะครั
ครับ
บขอได้ไหมทุกคน
เนี่ย 3 ทุ่มครึ่งผมว่าไปลงกันแล้วเนาะ
ขอโทษครับการหลุดนิดนึง
<laughs> ครับ
ใครขี้หึงกว่ากันคะ ไม่รู้เหมือนกัน
กล้าที่หึงกว่าผมแต่ถ้าผมหึงผมก็จะเฉียวเลยฉุนเฉียวเลย
แต่ก็หึงไปเรื่อยอ่ะ
กล้าหึงไปเรื่อยแต่ผมจะหึงฉุนเฉียวเลย
อะไรนะแอนดิวไลฟ์เสร็จกล้าย่าไลฟ์ต่ออุ้ย โอ้ยกล้าส่งถึงบ้านก่อนเยอะๆใช่ทุกคนครับถ้ากดตะกร้าเนี่ยกล้าจะมาไลฟ์ให้ดูบ่อยๆนะครับทุกคน่
ใช
กดตะกร้าแล้วก็กดยืนยันอีกแค่150ตะกร้าเท่านั้นนะครับทุกคน150ตะกร้าเท่านั้นได้ไหมเป็นกำลังใจด้วยแล้วก็ให้อันดิวสดชื่นด้วยนะครับผมทุกคน น้องก้าพูดอีสานแน่อ่ะเดี๋ยวค่อยสิขายเป็นภาษาอีสานให้เบิ่งอ่ะพ่อแม่พี่น้องครับบ่ว่าสิอยู่ภาคใดก็ตามนี่ข้อยก็อยากสิมาแนะนำนะครับยาสีฟันดรคิสแปลว่าจุ๊บๆอย่างนี้เลยนะครับผมก็คือแป้งปุ๊บเนี่ยฟันหอมเว้ยปากหอมปั๊บแล้วก็ฟันนี่แข็งแรงแข็งแห้งหลายแล้วก็แบบว่าใช้ได้ตั้งแต่อายุ6
อาขาย มันเถอะ
ขวบขึ้นไปเลยนะครับผม มีฟลูออไรด์เท่าไหร่ มีฟลูออไรด์เท่าไหร่วะ
1,500 ppm
แมน1,500 ppm นะครับ หาอีสานแบบใดล่ะก็อีสานแบบจังซี่นี่แหละอีสานแบบข่อยนี่แหละ กาบ่ได้อยู่โคราชเด้อครับกาอยู่ร้อยเอ็ดเด้อ สำเนียงยังเนาะเอ้ามันติดทองแดงนิดนึงมัน feel เพราะว่าไม่ค่อย
สำเนียงอำเภอเมือง
แม่ก็บ่ค่อยได้พูดนานบ่ค่อยได้บอกนานเนาะ <laughs> อีสานอินเตอร์แมน ทุกคนเร็วๆกดยังโมโหอะฉุนเฉียวอะ
<laughs> ชุนเฉียวอ่ะชุนเฉียว
ฉุนเฉียวแล้วอารมณ์ฉุนเฉียวแล้ว คนบ้านเดียวกันเลยค่ะคนบ้านเดียวกันก็สนับสนุนกันด้วยนะคะยาสีฟันดรคิส อันไหนพูดสำเนียงบ้านเธอสิขายของหน่อยเร็ว
เอาสมุทรปราการภาคกลางครับ
อ้าว
ภาคกลาง
ปะหูเด้อ ปะหูเด้อ ร้อยเอ็ดหน้าตาดีแมนคนร้อยเอ็ดนี่ก็หน้าตาดีหลายเนาะ <laughs> เริ่มคุยกันได้ไงคะเอางี้ ถ้าทุกคนช่วยกดตะกร้าให้ถึงยอดเนี่ยจะมาเล่าเรื่องว่าเรื่องคุยกันได้ยังไง แต่ว่าไม่รู้ว่าเล่าไปหรือยังแต่เล่าอีกก็ได้ฟิล
อ่ะเธอเล่าบ้าง อยากรู้จังว่าในมุมมองของเธออะ
ไม่เอาไม่เล่าเล่าไม่เป็นนะ
<laughs>
ว่าเป็นคนเลยคือกันบ่นี่คนเอ้ยทุกคนจังหวัดอื่นอย่าน้อยใจนะจังหวัดอื่นอย่าน้อยใจนะ เดี๋ยวพี่เอาส่งมาใช่ไหม
แมน
แมนอุ้ยขอบคุณนะคะทุกคนกดของขวัญแล้วอย่าลืมกดตะกร้านะคะวันนี้
กฎของมันคืออะไร
กดของขวัญของหวาน <laughs> จิตใต้สำนึก
<laughs>
<laughs> จิตใต้สำนึก เฮ้ยทุกคน100ออเดอร์สุดท้าย
100ออเดอร์สุดท้ายผมเนี่ย สามทุ่มครึ่งผมจะลงแล้วครับ100ออเดอร์สุดท้ายได้ไหมครับ
ทุกคนคะจริงๆตอนนี้มันจะเกินเวลาที่กล้าไลฟ์แล้วนะเนี่ย แค่ทุกคนช่วยกล้าได้ไหมคะกับแอนดิวแค่100สุดท้ายทุกคนเหมาก็ได้นะคะทุกคน
100ออเดอร์สุดท้ายได้ไหม
กดไปคนละ2 3 4 5 6 7 8 9 10ออเดอร์ก็ได้นะคะ
ใช่ กักตุนเนาะเขาเรียกว่ากักตุนไว้กดกลุนไว้
ใช่กักตุนไว้ จะได้ไม่ต้องออกไปซื้อบ่อย
ใช่กักตุนไว้
ๆกดออเดอร์แล้วอย่าลืมกดยืนยัน
บ้านไหนเนี่ยมีครอบครัว5คนก็กดคนละคนละหลอดเลย10 คนก็กดคนละ10หลอดเลย
ใช่ ใช่เพราะว่าเราอยากไปใช้รวมกัน
ใช่ ใช่เราก็ต้องใช้แย่ไปเลย
ถูกต้อง
บ่งบอกถึงว่าดร.คิดเขาดีจริงๆ
ใช่คือแบบว่าแต่ละคนก็ซื้อของตัวเองได้เลยว้ายโอ้
ใช่โอ้โห
อันนี้เดี๋ยวนี้ติดทำเหมือนเขาแล้วนะเนี่ย
ก็เลยทำไปครับก่อน
คือคนปกติอันนี้ไม่เคยโห่หาอย่างนี้เลยจนกระทั่งมาอยู่กับก้า อำเภอไหนไอ้อำเภอโพนทองครับผม ย่าอยู่ที่โพนทองนะ หนาววะสัน ติดตามทั้งคู่แล้วคุณนะครั
ขอบคุณนะครับ
บ นี่นะครับผมดรคิสนะครับอยากปากหอมจุ๊บกับแฟนเดี๋ยวคนคุยหรือว่าอยากจะแบบใครเลี้ยงหมาเนี่ย ใครเลี้ยงหมาเนี่ยอยากจุ๊บน้องหมาเนี่ย
อืม
น้องหมาบางคนอาจจะแบบเมินหน้าหนีเพราะว่าปากเหม็นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอใช้ดรคิสปุ๊บอุ้ยน้องหมาว่าอ๋อหมาเมียครับจุ๊บหน่อยได้ไหมจุ๊บผมหน่อยอย่างงี้
เออทุกคน100ออเดอร์สุดท้าย
ใช่100ออเดอร์สุดท้ายนะครับ
ช่วย support อันนี้หน่อยได้ไหมครับ ไม่เป็นไรอันนี้คืออะไรขอลองเหรอ
แม่ช่วยผมหน่อยได้ไหมเพราะว่าตั้งแต่เกิดมา
เออ ก็ แสดง
ผมไม่เคยได้เลยนะแม่อีหมู
ชอบมากอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคน หนึ่งวันมี24 ชั่วโมงอ่ะแค่ปากหอมไป12 ชั่วโมงอ่ะ
อืม
มันก็ชีวิตดีแล้วไหมไม่ต้องมีใครมาอยู่ข้างกายแค่ปากหอมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ12 ชั่วโมงอ่ะ
มันกล้าทำเป็นละครมากเลยรู้ปะมันจะมีคลิป TikTok ที่กายเก็บไปกล้าเล่นละคร อ่ะอีกบทหนึ่งแล้ว
แล้วตั้งแต่อายุ6 ขวบ ก็ไม่เคยใช้ยาสีฟันตัวไหนเลย ที่แบบ มันทำให้การรู้สึกแบบชีวิตดีได้มากขนาดนี้อ่ะ วัยรุ่นยุคใหม่ต้อง <laughs> วัยรุ่นยุคใหม่ต้อง Dr. Kiss Ultimate White Toothpaste นะคะผมว้า ปากหอมกลิ่นหอมฟันขาวฟันแข็งแรงต้อง Dr.
ด็อกเตอร์คีส
Kiss <laughs>
ตา
เป็นอารมณ์แทบไม่ทันวะ
ตลก
เขาไม่เอาไปเป็นนักแสดงตลกอ่ะ ยังซีรีส์วายไม่เป็นไรขอเป็นคนตลกพอในชีวิตนี้ กลับมาสดใสแบบนี้ได้เร็วนะได้แน่นอนทุกคนอ่ะแอนดิวสดใสขึ้นไหมพอมีก้านเนี่ยหรือว่าปวดหัว
สดใสขึ้น
เอ้ย พี่ก้าแฟนน่ารักจังหมอพี่ยอมแล้วอุ้ย อ่ะยอมแล้วยอมกดตะกร้าใช่ไหม สอบถามครับอะไรอ่ะสอบถามว่ายาสีฟันมันดีแค่ไหนหรอ ดีมาก
เขาบอกว่าซื้อแล้วแถมแอนดิวได้ไหมคะ
แถมไว้นี่ เป็นคำพูดแล้วกันเพราะว่าตัวมันกล้าไม่ให้ไม่ได้จริงๆใจกล้าก็ให้ไม่ได้
อ่า
ขอเก็บไว้ที่ ตัวกล้าเองทั้งใจแล้วก็ตัวยังไงกล้าก็ไม่ให้ใคร
เออเออ เออเออเออเฮ้ย
ก็รักของกล้าเป็นปีๆไม่ถึงด้วยแต่ก็รักชิบเป่งเลยทุกคน <laughs> สั่งแล้วสั่งอีกอุ้ยขอบคุณนะครับคนสั่งแล้วสั่งอีกได้นะครับผม่แต่ว่าสั่งรอบ
ใช ใครสั่งออเดอร์ไปแล้วก็สั่งกดสั่งอีก
ใช่แต่ว่าเอาความจริงสั่งรอบเดียวเยอะๆอ่ะอันนั้นดีกว่าเพราะว่าจะได้ไม่ต้องแบบ
ใช่
ต้องกดหลายรอบฟิลนี้
แล้วสั่งแล้วก็ต้องกดอะไรอีกต้องกดยืนยัน
ยืนยัน อ่ะแต่ถ้ากล้าไม่มีอะไรครับ
คือกล้าพูดไปเรื่อยแต่กล้าคิดคำพูดไม่ออกแล้วกล้าเลย
ปุ้ง เฮ้ยทุกคน ตอนนี้ สามทุ่มครึ่งแล้วทุกคน
ครึ่งแล้ว
สามทุ่มครึ่งแล้ว เราอีกออเดอร์ยังไม่ครบอีกเหรอ ได้ไหมอ่ะทำได้ไหมอ่ะ ให้เขาโทษอะไร
หืม
ให้เขาอะไร
เปล่าไม่มีอะไร
อ๋อเหรอ
เพราะว่าตอนนี้ ทุ่ม
ทุกคนอ่ะทุกคนตอนนี้ สามทุ่มครึ่งแล้ว
ทุ่มครึ่งแล้ว เหมือน
อ๋อโอเคครับผม อ่ะ
อ่า
ตอนนี้ สามทุ่มครึ่งแล้ว
ทุ่มครึ่งแล้ว
แล้วก็ยอดเราเนี่ยก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่
คุณ คนนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรที่บอกว่าช่วย support ก้ากับแอนดิวนะครับแล้วก็ช่วยกันกดตะกร้ากดสินค้าดีๆแบบนี้ไป่ใช้กันนะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆครับมีความสุขมากเลยที่ได้แบบคุยกับทุกคนเพราะไม่ได้ไลฟ์นานมาก
อันดิว ใช ใช่ ใช่ นะครับแล้วก็ขอบคุณของดรคิดนะครับที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีในวันนี้นะครับก็ปากหอมไว้ใจดรคิดนะครับก็สามารถติดตามผลงานของผมได้นะครับทางอจแล้ว TikTok ผมได้เลยครับ
ใช่ครับ
ก็ TikTok ผมก็คือ TikTok อันนี้ได้เลยแล้วก็อจนะครับ AANDREW_atp ครับ
แล้วก็ของก้านะครับทั้งอจแล้วก็ TikTok นะครับก็คือก้าย่านะครับ KLAYAH 3ตัวครับ H แบบ H อย่างนี้นะครับผม3ตัวนะคร
ตัวครับ
ับ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาช่วยส่งกำลังใจแล้วก็
ใช่
มาดูพวกเรานะครับไว้หวังว่า เร็วนี้จะมีไลฟ์สดอีกเนาะ
ใช่
ใช่แล้วก็ติดตามผลงานของพวกเราแล้วก็ support พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ support ถึงเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเจทาง
ใช่ จาน่าพี่เชียร์พี่ทิมอน
จาน่าเชียร์เทมอนนะครับก็
ทุกคนเลย
ทุกคนเลย
พี่ไอติมอย่างเงี้ยได้
ใช่
ก็วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วถ้าอยากรู้ไหมว่าพรุ่งนี้เนี่ยไลฟ์หรือไม่ไลฟ์ก็
วันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนนะครับ เราติดตามได้
ใช่เพราะว่าชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนแต่ว่าถ้าถามว่ากล้ารักแอนดิวมากแค่ไหนกล้าถามว่ารักมากและรักแน่นอน
แน่นอน
และแอนดิวล่ะ
รักสุดๆ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็
เดี๋ยว
แป๊บนึงนะ เดี๋ยว
ยังไม่ไปสักทีอ่ะ ทุกคนบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายกันบ๊ายบายกัน
บ๊ายบายเร็วทุกคนบ๊ายบายเร็ว
มือบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
ส่งบ๊ายบายนี่ต้องแบบ เป็นไงต้องมีอะไรไหม
อ่ะบ๊ายบายเนี่ย แอนดิวทำไมชอบโยนมาให้ก้าพูดเลยไม่รู้เรื่องเลย
ถ้าบ๊ายบายเนี่ย
อ่ะทุกคนที่อยู่หน้าจอนะครับยกมือตามก้าอย่างนี้ นี่เสร็จปุ๊บเอานิ้วโป้งเนี่ยหุบเข้าไปปุ๊บอย่างนี้ แล้วเอานิ้วก้อยกางออกมาตึ๊บอย่างนี้ เสร็จปุ๊บค่อยๆแบสามนิ้วนี้เนี่ยออกมาห่างๆกันเล็กน้อยอย่างนี้ แล้วก็ทำอย่างนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเราทำจริงเขาเราทำจริงเราทำจริงเราทำจริง
ตลก
โอเคค่ะบ๊ายบายครับผม
ครับ
ลงแล้วนะ3 2 1 บายครับ
2 1